ผมตรงใหญ่หนา พระจันทร์สีแดงสด เย่เหลียงตระหนักถึงตัวตนของบุคคลนี้ในทันที ไปหาลุงของเขานี่ไม่ใช่คนบ้าที่มีชื่อเสียง แม้ว่าผมตรงใหญ่จะคลุมเครือมากแต่ดวงตาสีแดงมีเพียงดวงตาวงล้อเลือดและในยุคนี้ชายชราที่มีความแข็งแกร่งแบบนี้ควรเป็นจุดอุจิวะเก่าเท่านั้น เปล่าหรอกทำไมท่านบันถึงฆ่าเราซี เย่เหลียงรู้สึกงงเล็กน้อย เขาเริ่มหวนนึกถึงความทรงจำในชาติก่อนของเขาแอและมันก็ชัดเจนขึ้นมากในทันที และหนึ่งเหตุที่สะพานชินซึบาชิเดิมเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบของอุจิวะมาดาระกับดิน ดังนั้นเหตุผลที่ประเทศบนโลกนี้มีหางสามหางเป็นไปได้มากที่อุจิวะมาดาระให้มัน อุจิวะมาดาระใช้ซันเว่ยเพื่อฆ่ารินโนฮาระซึ่งทำให้ดินดำสนิทและหว่านเมล็ดพืชเพื่อการฟื้นคืนชีพของเขา ยังไงก็เถอะฉันแก้นินจาแห่งแผ่นดินโลกซึ่งทำให้แผนการของอุจิวะมาดาระล้มเหลวนี่คือเหตุผลที่เขาต้องการจะฆ่าฉัน เย่เหลียงตระหนักได้ทันที หากเป็นกรณีนี้โลควอทจูโซที่อยู่ตรงหน้าคุณประสบภัยพิบัติจริงๆอะแฮมหลังจากไอแห้งๆเย่เหลียงก็มองไปที่ SSI ซางบนพื้นอีกครั้ง ฉันได้พูดไปหมดแล้วเชื่อหรือไม่ก็แค่นั้นแหละ เย่เหลียงค่อยๆหันหลังและจากไป ตอนนี้เขาเข้าใจทุกอย่างแล้วเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นาน เนื่องจากอุจิวะมาดาระต้องการฆ่าตัวตายจึงเป็นสิ่งที่อันตรายมาก คราวนี้มันก็แค่โลชัวจูโซ่แต่คราวหน้าอาจจะไม่ใช่ใครก็ได้ อาจจะเป็นนางาโตะฮิดันหรือแม้แต่ตัวเขาเอง เย่เหลียงเข้าใจดีว่าถึงแม้เขาจะเชี่ยวชาญวิชานินจาระดับ S มามากมายแต่เมื่อเขาได้พบกับขุมพลังชั้นยอดเหล่านี้จริงๆเขาก็ยังคงอยู่เบื้องหลัง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เหลียงก็เป่านกหวีดเสียงดัง นี่คือวิธีที่เขาสื่อสารกับผู้เล่น มันเป็นสัญญาณเฉพาะของเขาซึ่งเรียนรู้จากละครต่อต้านญี่ปุ่น มันเป็นสัญญาณของกัปตัน คาคาชิรีบทุบปลาขยะลงอย่างรวดเร็วแล้ววิ่งไปหาเย่เหลียง และปลาขยะตัวอื่นในที่เดียวกันก็ไม่กล้าตามล่า อันที่จริงคาคาชิเคยทำร้ายคนเหล่านี้มาก่อน แต่พวกเขากลัวการลงโทษหลังจากล้มเหลว ดังนั้นพวกเขาจึงล่าคาคาชิไปตอนนี้คาคาชิกำลังจะจากไป พวกเขาไม่กล้าไล่ตาม ลินและไททูก็ไปในทิศทางของเย่เลียง ไม่กี่คนได้พบกันอย่างรวดเร็วในเมืองโปแลนด์ อาจารย์หัวหน้าได้ตัดสินใจแล้วเหรอ ฉันดักเขาไว้ชั่วคราวและเมื่อหมู่บ้านส่งใครมาฉันก็จะพาเขาออกไปได้โดยตรงอย่างไรก็ตามแผนได้เปลี่ยนไปแล้วและมีมือสีดำที่ใหญ่กว่าอยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ แผนเดิมเป็นโมฆะมาตัดสินใจกันเร็ว เย่เหลียงถอนหายใจทันที คาคาชิและคนอื่นๆมองทันที จุดๆๆไม่กี่วันต่อมา เย่เหลียงขมวดคิ้วและมองดูทั้งสามชั่วอายุคนในห้องโถงโฮคาเงะ คุณหมายถึงโลชัวจูโซ่ตายเมื่อแอนบุมาถึง ใช่ดูเหมือนนะว่าเขาตายจากภาพลวงตาก่อนที่เขาจะตายใบหน้าของเขาดูน่ากลัวแต่ร่างกายของเขาไม่มีบาดแผลร้ายแรงอื่นใด สามชั่วอายุคนกล่าวอย่างแผ่วเบา เย่เหลียงคิดอย่างลึกซึ้ง ดูเหมือนนะว่าเป็นอุจิวะมาดาระจริงๆ เสียชีวิตด้วยภาพลวงตาที่น่าสยดสยอง ยกเว้น Moon Reading เย่เหลียงไม่สามารถนึกถึงศิลปะลวงตาอื่นใดที่สามารถฆ่าซูเปอร์นินจาได้โดยตรง เป็นเพียงว่าเขาไม่ได้วางแผนที่จะออกจากหมู่บ้านในช่วงเวลานี้ มันอันตรายมาก ฉันถูกอูชิฮามาดาร่าจ้องมาซึ่งน่ากลัวเกินไป คุณรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ยิ่งใหญ่ อะแฮมถ้าคุณโอเคออกไปก่อนภารกิจนี้ทำได้ดีเพราะมีโลชัวจูโซ่ฉันจะเพิ่มรางวัลให้กับภารกิจซารุโทบิฮิโตริตอบง่ายๆ ใช่ เย่เหลียงพยักหน้า หลังจากออกจากโฮเกตฮอลล์แล้วเย่เหลียงก็ตรงไปที่เรดบีนฮัท นับเงินเป็นพรสวรรค์ของคนจีน หลังจากนับรางวัลเย่เหลียงก็ลืมเรื่องอุจิวะมาดาระไปทันที มันเป็นหยกหางอสูร สิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นนินจา เย่เหลียงพึมพำกับตัวเองในห้องถั่วแดง หลังจากแก้ไขคาโดในครั้งนี้ระบบจะให้รางวัลแก่เขาด้วยนินจาชื่อเทลบีสเจต แต่ในความหมายที่เคร่งครัดนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับนินจุสึหยกสัตว์ร้ายหางเป็นนิพพานของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์หางรวบรวมพลังของมันเข้าไปในปากและพ่นมันออกมาในลมหายใจเดียว แม้ว่าจะทรงพลังแต่ก็ต้องการจักระที่แข็งแกร่งมาก เย่เหลียงทดลองเล็กน้อยก่อนหน้านี้แม้ว่าเขาจะสามารถใช้หยกสัตว์หางได้แต่พลังนั้นอ่อนแอมากจนสามารถฆ่าชางเหรินได้เพียงคนเดียว เพราะจักระไม่เพียงพอ เย่เหลียงไม่ใช่สัตว์หางดังนั้นเขาจึงไม่มีจักระไร้มนุษยธรรมเหมือนสัตว์หางดังนั้นนินจาระดับ S จึงไม่ดีเท่าระดับ A ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ เย่เหลียงเริ่มครุ่นคิดอีกครั้ง ตอนนี้เขากำลังถูกจับตามองโดยอุจิวะมาดาระและเขาต้องอยู่ในวาระที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขา หากเป็นคุณเพียงแค่เข้าสู่หมู่บ้านสามเณรคุณจะถูกบอสคนสุดท้ายตกเป็นเป้าหมาย แรงกดดันมหาศาลแบบนี้คิดไม่ถึง ฉันจะปรับปรุงจักระได้อย่างไร เย่เหลียงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จักระของนารูโตะเวิลด์มาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในยามค่ำคืนในสมัยโบราณ ในเวลานั้นคากุยะจีมนุษย์ต่างดาวเพิ่งมาถึงโลกเธอไม่ใช่คนใจดีแผนของอารยธรรมคางูยะคือการบีบพลังงานของโลกผ่านต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเพื่อปรับปรุงอารยธรรมของเธอซ่อมสำหรับ แต่น่าเสียดายที่เมื่อเธอกำลังจะประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเธอได้รับจากคนในท้องถิ่น รู้ไหมอารยธรรมฮูยายในเวลานั้นเทียบได้กับชาติก่อนของเย่เลียง และโลกของนารูโตะเวิลด์ก็ยังอยู่ในยุคอาวุธเย็นแทบไม่ต่างจากลิงเลย บางทีก็หิวจริงๆ เย่เหลียงถอนหายใจ สาวสวยคนนี้โดนลิงพุงใหญ่ ช็อกอย่างไรก็ตามเย่เหลียงไม่เข้าใจความคิดของผู้หญิงคนนี้เลย อย่างไรก็ตามเย่เหลียงในชีวิตก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวลือดังกล่าว จริงๆแล้วโรคเอดส์แพร่กระจายจากชิมแปนซี ชายคนแรกที่เป็นโรคเอดส์ต้องมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับกอริลลา นี่เป็นกรณีของคากุยาจีผู้หญิงคนแรกที่มีความสัมพันธ์กับลิง คือยังไงก็เป็นผู้หญิง หลังจากที่คางูยาจิมีความสัมพันธ์กับเจ้าลิงในท้องถิ่นในไม่ช้าเธอก็มีลูกและหลานของเธอเอง เธอคิดว่าชีวิตของเธอมีความสุขและชื้น แต่น่าเสียดายที่อายุของเต็งหัวเจิ้งเมาเธอถูกลิงคนอื่นคิดถึงเธอ และลิงตัวนี้ก็ใหญ่กว่า แข็งแกร่งขึ้น คนรักหักหลังเธออย่างรวดเร็ว ไม่มีทางสัตว์ร้ายเคารพผู้แข็งแกร่งและสามีที่เป็นลิงก็ไม่เชื่อฟังคำพูดของผู้บังคับบัญชา คากุยาจีถูกโจมตี เธอกำลังจะตายและเกือบจะตาย ในช่วงวิกฤตจู่ๆเธอก็ตระหนักว่าเธอใช้พลังของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อฆ่าลิงทั้งหมดที่พยายามจะไม่เชื่อฟังเธอยกเว้นสองคน หนึ่งชื่อฮายีและอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหมู่บ้านฮาสองคนนี้เป็นลูกของเธอจริงๆเกิดมาเพื่อชาวพื้นเมือง ไม่มีทางพิษเสือยังไม่กินลูกและหัวใจของฮุเยจิก็อ่อนลงและเธอก็ปล่อยลูกสองคนไป สิ่งที่เกิดขึ้นในภายหลังก็ชัดเจน ภายใต้พรของฮูยายพี่น้องทั้งสองค่อยๆเติบโตเป็นผู้นำของชนพื้นเมืองในท้องถิ่น หลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาหลายครั้งพวกเขาบังเอิญค้นพบตัวตนของแม่ในฐานะมนุษย์ต่างดาว แม่ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว แบบนี้จะทนได้ยังไง หลิงรันผู้ชอบธรรมต้องฆ่าแม่ ด้วยความช่วยเหลือจากพลังธรรมชาติของคางคกอมตะพี่ชายยูยี่ได้ทำสิ่งนี้สำเร็จอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันเขายังถูกเรียกว่าเป็นผู้ริเริ่มนินจาเวิลด์ซิกดาวอิมมอร์ทัล นี่คือที่มาของนารูโตะเวิลด์เย่เหลียงรู้ว่าจักระทั้งหมดมีต้นกำเนิดมาจากตระกูลฮุเย่ทั้งหมดและเป็นเพราะความตายของพวกมันผู้คนทั้งหมดบนโลกจึงได้รับการจัดสรรส่วนหนึ่งของจักระ แต่จักระของร่างกายของทุกคนได้รับการแก้ไข พวกมันซ่อนอยู่ทุกมุมของร่างกาย แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกเส้นเมริเดียนขวางไว้ การฝึกจักระของนินจาคือการค่อยๆยกสิ่งกีดขวางเหล่านี้ออกเพื่อให้พวกเขาได้รับจักระที่มีศักยภาพมากขึ้น เย่เหลียงไม่รู้ว่าเขามีจักระหรือไม่ ความสามารถของเขาทั้งหมดมาจากระบบ ดังนั้นศักยภาพของเขาจึงไม่ถูกกระตุ้น การฝึกจักระของนินจาใช้เวลาหลายปีในวัยเด็กของเขา เย่เหลียงไม่มีเวลานี้ ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดใช้วิธีการออกกำลังกายแบบพิเศษเพื่อเปิดเส้นเมริเดียนของร่างกายชั่วคราวเพื่อรับจักระของร่างกาย แต่เห็นได้ชัดว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล เนื่องจากวิธีการออกกำลังกายนี้เป็นที่รู้จักโดยแมดไดเท่านั้นหลายคนในชาติก่อนรู้วิธีนี้เรียกว่าบาเมนดุนเจีย เสียดายที่แมดไดโดนนารูโตะไปส่งหน้า วิธีเดียวที่เหลืออยู่คือการอ้างถึงอมตะทั้งหกและเรียนรู้เวทมนต์แห่งการดูดซับพลังแห่งธรรมชาติ เซียนฟา นี่คือพลังงานดั้งเดิมของโลกอมตะทั้งหกเรียนรู้จากคางคกอมตะแต่ในความเป็นจริงมีงูขาวอมตะและทากอมตะที่รู้จักความเป็นอมตะประเภทนี้ อย่าคิดถึงนางฟ้าทากหนังสือต้นฉบับไม่ได้ระบุว่าอยู่ที่ไหน แต่นางฟ้างูขาวสามารถลองดูได้ ในบล็อกโพสต์ที่2บล็อกเกอร์เคยมาที่ถ้ำลองดี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของ White Snake Immortal เพื่อช่วยสิยูสหายของเขา เย่เลียงจำได้ไม่ชัดว่าโบเรนเข้าไปในถ้ำลองดี้ที่ไหนแม้ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ต้องการคนเข้ามาแต่เย่เลียงก็อยากลองเช่นกัน เขาเป็นบุตรแห่งการข้าม ฮ่าฮ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เย่เหลียงนอนอยู่ในห้องหัวเราะทันที เย่เหลียง แกจะบ้าอีกหรือไงนอนไม่หลับอีกแล้ว ถั่วแดงข้างๆเขาบ่น วันนี้เธอรู้สึกแปลกมากเย่เหลียงมักจะไร้กังวลวันนี้เขาค้นข้อมูลของจักระอย่างกระทันหันและก้มหน้าคิดทุกตาราวกับว่าเขากำลังศึกษาอยู่ โอ้คุณผู้หญิง ฉันรู้ว่าฉันนอนทุกวันและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมันเลย ดูเหมือนนะว่าคุณกำลังอ่านหนังสือจริงๆ แน่นอน การอ่านทำให้ฉันมีความสุข หนังสือเป็นบันไดแห่งความก้าวหน้าของมนุษย์ อัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1%และหยาดเหงื่อ 99%ความสดใสให้ประสบการณ์แก่เราการอ่านทำให้เรามีความรู้อสทรอฟสกี เย่เหลียงโจมตีเป็นชุดแต่ถั่วแดงที่ปิดกั้นไว้ไม่ได้เป็นการโต้แย้ง ปรัชนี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  เดี๋ยวนะอสตรอฟสกีหมายความว่าอย่างไร ฮงโดรู้สึกสับสนนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นเย่เหลียงที่รักการเรียนรู้มากแต่ทำไมวันนี้คำพูดของเขาจึงมีเหตุผล อนุภาคหางชนิดหนึ่งที่ไม่รู้หนังสือจริงๆ รับรองเร็วไปจนเผลอพูดออกไป กลายเป็นแบบนี้ จุดๆๆกลางดึก เย่เหลียงมาที่ป่าเล็กๆใกล้หุบเขาเอ็นเพียงลำพัง บล็อกเกอร์ของหนังสือต้นฉบับพบถ้ำลองดี้ใกล้กับป่าแห่งนี้แต่ที่จริงแล้วป่าแห่งนี้เคยเดินทางไปมาเมื่อนานมาแล้ว นอกจากบล็อกเกอร์แล้วยังมีซีเยโวและเภสัชกรที่เข้ามาในถ้ำหลงตี้ด้วย โบเรนยังไม่เกิดและสิยูยังไม่ได้รับการพัฒนาส่วนกระเป๋าของเภสัชกรเย่เหลียงมั่นใจว่าชายผู้นี้ยังคงอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนนี้ เภสัชกรจากชาติก่อนถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในช่วงสงครามแต่น่าเสียดายหลังจากฝึกฝนมาระยะหนึ่งเขาถูกส่งตัวไปเป็นสายลับโดยสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ดังนั้นเขาจึงได้รับการสนับสนุนจากโอตมารุในช่วงเวลาต่อมาและกลายเป็นโรงไฟฟ้าระดับพระเจ้าแต่ตอนนี้คาดว่าไม่มีโอกาส ดาเซมารุถูกส่งตัวเข้าคุกแน่นอนเย่เหลียงไม่คิดว่าเขาจะพบถ้ำหลงตี้ หลังจากค้นหาในป่าเย่เหลียงได้ค้นหาทุกซอกทุกมุมของป่าอย่างระมัดระวังด้วยเทคนิคที่ได้รับการปรับปรุงในทันทีแต่ไม่มีเบาะแสใดๆสำหรับลองดีดง เป็นไปได้ไหมว่าฉันไม่ได้ลิขิตจริงๆเย่เหลียงยังคงสงสัยในตัวเองเป็นครั้งแรกในฐานะนักเดินทางแม้จะไม่มีโบนัสโชคชะตาแต่ก็มีโบนัสการผจญภัยอยู่เสมอ แต่เย่เหลียงควานหาผ่านป่าเล็กๆแต่ไม่มีเงื่อนงำจริงๆ ฉันไม่มีโชคจริงๆเหรอเย่เหลียงล้มลงแต่เพียงชั่วครู่เขาก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง หากคุณไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้คุณจะถูกฆ่าตายแม้ว่าเย่เหลียงจะไม่มีจิตใจที่แข็งแกร่งแต่เขาก็ยังรู้สึกตึงเครียดเมื่อเผชิญกับวิกฤต เย่เหลียงเริ่มคิดเขาคิดอยู่เป็นชั่วโมงใช่แล้วบล็อกเกอร์เห็นถ้ำหลงดีหลังจากหมอกลงหนาแต่ไม่ว่าถ้ำหลงดีจะอยู่ที่ใดบล็อกเกอร์ของมากนัก กล่าวอีกนัยหนึ่งถ้ำหลงดียังคงอยู่ในป่าเล็กๆแห่งนี้แต่อาจถูกซ่อนไว้เนื่องจากสภาพแวดล้อมหรือวิธีการอื่นๆที่สับสน เย่เหลียงเข้าใจทุกอย่างทันทีในฐานะคนสมัยใหม่เขาเชื่อในวิทยาศาสตร์และกฎการอนุรักษ์มวลในขณะเดียวกันเขายังเชื่อว่าคาเงไม่ใช่โลกแฟนตาซีตราบใดที่โลกนี้เป็นวิทยาศาสตร์ก็สามารถหาวิธีบังคับคำอธิบายได้ ด้วยการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันเย่เหลียงตั้งชีลูโอเทียนเจิ้งไปยังป่าขนาดใหญ่แห่งนี้ ข้าวหนึ่งถุงบรรจุหลายชั้นเขาคำรามเสียงดังและร่างของเขาก็ค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศ ชีลูโอเทียนเจิ้งสามารถเพิ่มพลังแบบทวีคูณด้วยการสะสมพลังงาน เย่เหลียงรู้สึกว่าเนื่องจากเขาไม่พบการมีอยู่ของหลงดีตงเขาจึงใช้การโจมตีขนาดใหญ่เพื่อทำลายป่าโดยตรงหากไม่มีอุปสรรคลองดีดงจะถูกค้นพบโดยธรรมชาติ เขารวบรวมกำลังและปลดปล่อยจักระทั้งหมดในลมหายใจเดียว บูมป่าชิ้นใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งของดินแดนของหมู่บ้านโคโนฮะถูกเสินลวดเทียนเจิ้งเคลียร์ 55วิธีนี้เป็นไปได้อย่างยิ่งเย่เหลียงรีบนั่งไขว่ห้างและตอบสนองต่อจักระ เมื่อกี้เขาทำลายป่าครึ่งหนึ่งในคราวเดียวในอัตรานี้ใช้ชีลูโอเทียนเจิ้งเต็มกำลัง20เท่านั้นเพื่อเคลียร์ป่าทั้งหมดหลังจากคำนวณเวลาพักฟื้นแล้วจะสามารถทำได้ภายในเวลาประมาณ1เดือนความสำเร็จ เย่เหลียงไปที่โคโนฮะเพื่อซื้อยาเพิ่มความแข็งแกร่งและเริ่มดำเนินการตามแผนของเขา บูมภายใน1เดือนเสียงคำรามของป่าไม้ไม่หยุดโชคดีที่โลกนี้ไม่มีร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองป่าไม้ไม่เช่นนั้นเย่เหลียงจะถูกจำคุก แม้ว่าผู้คนในหมู่บ้านโคโนฮะจะแปลกแต่ก็ไม่มีใครกล้าสนใจเย่เหลียงหลังจากที่เห็นว่าผู้ริเริ่มคือเย่เหลียง ท้ายที่สุดเขาเป็น super master ผู้ลึกลับคือในที่สุดก็เจอแล้ว หลังจากเคลียร์ดินแดนเย่เหลียงพบทางเข้าถ้ำหลงตี้ มันกลับกลายเป็นว่าอยู่กลางป่าแห่งนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเทคนิคลวงตาจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมผมถึงหามันไม่เจอ เย่เหลียงสัมผัสประตูถ้ำลองดี้ด้วยมือของเขามันเป็นเรื่องลวงตาเล็กน้อยและมีอาการหนาวสั่นเล็กน้อย เขาตรงเข้าไป ที่นี่เป็นเหมือนพระราชวังดูสง่างามมากและแผ่นโลหะที่ประตูก็สลักตัวอักษร3ตัวหลงดีตรงด้วย แต่เย่เหลียงรู้ว่านี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ผิวเผินเท่านั้น สถานที่ราวกับแดนสวรรค์แห่งนี้ถูกเปลี่ยนด้วยภาพลวงตาจริงๆแล้วนี่เป็นเพียงถ้ำงูธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เขากระชับความรู้สึกผิดของเขาเล็กน้อย เมื่อหนังสือต้นฉบับเข้าสู่ถ้ำลองดี้จะไม่สามารถรับโหมดนางฟ้าได้ในทันที แต่ยังต้องทำการทดสอบทั้ง3ของนางฟ้างูขาวด้วย มิฉะนั้นงูสาวในถ้ำจะกินเข้าไปในกระดูกโดยตรง ลืมกิน มันแค่3การทดสอบฉันอ่านต้นฉบับแล้วและฉันกลัวนก เย่เลียงโกรธตัวเอง เขาจำได้ว่าการทดสอบครั้งแรกคือการทดสอบการรอดอาหาร ในตอนแรกมันจะกลายเป็นอาหารอันโอชะมากมายบนโต๊ะของคุณ คุณจะหิวมากเพราะภาพลวงตา แต่ตราบใดที่คุณกินอาหารบนโต๊ะนี้ คุณจะเป็นสารพิษที่เป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์ แล้วกลายเป็นเนื้อสาวงู เนื้อสาวงู เย่เหลียงไอเล็กน้อยในฐานะคนทันสมัยเขายังคงอยู่บ้าน เย่เหลียงสนใจอาหารมากจริงๆ ดังนั้นถึงแม้การทดสอบจะง่ายแต่เขาก็ยังเป็นคนขี้เล่น เดินเข้าไปในถ้ำ แน่นอนว่ามีโต๊ะอาหารใหญ่โตและมีหญิงสาวสวยอยู่ข้างๆ เย่เหลียงมองไปที่โต๊ะอาหารอันโอชะนี้ จากนั้นมองไปที่งูสาวที่อยู่ข้างๆเขาและหยุดเคลื่อนไหว Snake Girl มองอะไร เย่เหลียง ดูคนโง่สิ Snake Girl คุณหมายถึงใครคนโง่ เย่เหลียง เจ้าโง่บอกว่าเจ้า จุดจุดจุดงูสาวรู้สึกว่าหัวใจของเธอถูกดูถูก เจ้าบอกว่าถ้าเจ้าไม่กินของใหญ่โตเช่นนี้ จะมัวมองข้าเป็นงูได้อย่างไร ไม่มีดอกไม้บนใบหน้าของฉัน เย่เหลียงจ้องมองหน้าอกใหญ่ของเธอ การเปลี่ยนความสนใจเป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมในการเลิกบุหรี่ สิ่งที่เย่เหลียงห้ามคือความอยากอาหาร และเขาใช้มันเพื่อโอนจากมุมมองนี้เย่เหลียงเป็นร่างที่ร่างกายส่วนล่างใหญ่กว่าร่างกายส่วนบนของเขา MMP เจอคนโง่ เมื่อเห็นว่าอาหารไม่เป็นผลสำหรับเย่เหลียง นางงูที่โต๊ะจึงได้แต่โกรธเคือง เย่เหลียงขยี้ตาด้วยความผิดหวัง และทุกสิ่งรอบตัวเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย รวมทั้งหน้าอกใหญ่ด้วย ดูเหมือนว่าระดับนี้จะจบลงแล้ว แต่น่าเสียดายฉันไม่ควรทำมันอีกเหรอ ในไม่ช้าเขาก็มาถึงระดับที่2ยังคงเป็นวังที่ดีแบบนั้นแต่คราวนี้มีรูลึกอยู่ในนั้น เย่เหลียงมองไปรอบๆหลุม ทางเข้าระดับถัดไปถูกปิดกั้นโดยประตูที่มีรูกุญแจไขว้แต่เขาไม่ได้รับกุญแจ เย่เหลียงรู้เรื่องนี้โดยธรรมชาติ ในบล็อกโพสต์ระดับที่2เรียกว่าระดับ IQ ในหลุมลึกตรงกลางมีกรวดมากมายนับไม่ถ้วน เย่เหลียงต้องหาหิน2ก้อนในนั้นและใส่เข้าไปในรูกุญแจเพื่อเปิดประตู แต่ระดับนี้เป็นเรื่องยากมากจริงๆ เพราะในบรรดาหินนับหมื่นเหล่านี้มีหินเพียง2ก้อนเท่านั้นที่เหมาะสม บล็อกเกอร์ของหนังสือต้นฉบับใช้เวลานานมากก่อนที่จะเปิดประตูทั้ง3เย่เหลียงหยิบหิน2ก้อนขึ้นมาอย่างไม่เป็นทางการและกลับไปที่ประตู เขาไม่รีบร้อนที่จะลองแต่ค่อยๆตกลงไปในความทรงจำ ลุงซานฉันไม่อยากไปโรงเรียนแล้วฉันอยากเรียนรู้จากคุณช่างปูน ฉันต้องการหาเงินให้กับครอบครัว เย่เหลียง คุณบ้าไปแล้วเห็นได้ชัดว่าคุณมี IQ ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ทำไมคุณถึงทำเรื่องโง่ๆแบบนี้รู้ไหมครอบครัวใช้เงินออมจนหมดเพื่อสนับสนุนคุณในวิทยาลัย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่อยากไปโรงเรียน ฉันอยากทำงานฉันต้องการลดภาระให้ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของคนยากจนเป็นเรื่องยากเย่เหลียงก็เช่นกัน เขาคิดเรื่องนี้และหยุดกระทันหัน ความทรงจำนี้เป็นบทสนทนาที่เขามีกับซานชู เนื่องจากครอบครัวของเขายากจนเขาจึงต้องเลิกเรียนต่อมาหลังจาก 2-3 วันในสถานที่ก่อสร้างกับลุงที่3ของเขา เขาก็กลับไปโรงเรียน มันขมมาก เย่เหลียงถึงกับน้ำตาซึมเล็กน้อย สำหรับแล็ปท็อปเขากับเด็กคนหนึ่งไปที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อขนอิฐ โกหกอา3ลดภาระครอบครัว ลุง3เป็นผู้รับเหมา ไม่สามารถจ่ายค่าเล่าเรียนได้ หลังจากกลืนเข้าไปเย่เหลียงก็รีบรวบรวมมีดจักระไว้ในมือ นี่เป็นนินจาระดับ4ที่เรียบง่ายซึ่งเย่เหลียงเรียนรู้จากการทำงานประจำวัน เมื่อมองไปที่หินในมือของเขาเย่เหลียงก็จัดการมันอย่างรวดเร็วในมือของเขาและในไม่ช้าเขาก็สร้างกุญแจดอกกางเขนขึ้น เมสัน ฉันเรียนรู้มันอย่างจริงจัง ทางเข้าชั้น3ถูกเปิดออก นี่คือนางฟ้างูขาวใช่ไหม ทันทีที่เย่เหลียงเข้าประตูเขาเห็นงูสีขาวขนาดยักษ์ที่ยาวกว่า10 เมตรนอนอยู่ข้างๆสิ่งนี้มีหัวของหญิงชราแต่ร่างกายส่วนล่างเป็นร่างงูอย่างสมบูรณ์คดเคี้ยวและน่าเกลียดเล็กน้อย แน่นอนเย่เหลียงกำลังพูดถึงใบหน้าของนางฟ้างูขาวบล็อกเกอร์ของหนังสือต้นฉบับไม่ได้เจองูขาวตัวนี้โดยตรงเพราะเขายังเป็นแค่เด็กดังนั้นเขาจึงสับสนกับภาพหลอนและมองเห็นปัญหาของระดับที่3เท่านั้นแต่เย่เหลียงเป็นผู้ใหญ่แล้วและเขาก็ยังคงความมอดกลั้น เอหญิงชราคนนี้ตัวใหญ่ไปหน่อยเมื่อมองดูร่างกายที่ป่องของเธอเย่เหลียงก็รู้สึกหนาวเล็กน้อยถ้าเขาถูกงูขาวยาวกลืนเข้าไปเขากลัวว่าเขาจะไม่ออกมาอีก เย่เหลียงทำได้แค่แสร้งทำเป็นไม่เห็นเธอและเดินตรงเข้าไปใน3ทาง มีความมืด1ใน3ระดับระดับนี้เป็นระดับจิตวิญญาณดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีฉาก บล็อกเกอร์ในหนังสือต้นฉบับเพิ่งเริ่มระดับจิตหลังจากที่เขาโดนพิษงูลวงตาแต่เย่เหลียงแตกต่างออกไปเขาไม่มีพิษงูเลยเพียงเพราะระดับก่อนหน้านั้นง่ายเกินไป หญิงงูเหล่านั้นไม่ได้ให้โอกาสเย่เหลียงจองเลยสิ่งนี้นำไปสู่สิ่งที่น่าอายมากหากไม่มีพิษงูระดับจะไม่สามารถเปิดได้หากไม่มีระดับไม่มีทางผ่านไปได้และหากไม่มีระดับจะไม่มีโหมดนางฟ้า เย่เหลียงไม่เคยคิดฝันว่าจะพบกับเหตุการณ์มาทรโยก้า ฉันรู้ดีตอนที่ฉันผ่านบาเรียตอนนี้มันช้าลงนิดหน่อยเย่เหลียงรู้สึกเสียใจแต่ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เขากวาดไปรอบๆไม่มีอะไรเลยนอกจากงูขาวตัวใหญ่ เป็นไปได้ไหมที่จะใช้วิธีนี้ เย่เหลียงเดินไปหานางฟ้างูขาวอย่างช้าๆและตอนนี้เย่เหลียงไม่สามารถหาวิธีอื่นในการรับพิษงูได้นอกจากเธอ นางพญางูขาวกำลังหลับนางไม่ได้สังเกตว่าเย่เหลียงกำลังมาเงียบๆเฮ้ผู้ชายคนนี้ไม่ได้แปรงฟันมานานแล้วอาเจียน เย่เหลียงเหยียดมือออกและพลิกปากนางฟ้างูขาวแม้ว่างูจะมีหน้ามนุษย์แต่มันก็เปลี่ยนจากงูสีขาวและใบหน้าก็ใหญ่กว่าเย่เหลียงหลายเท่า เย่เหลียงค่อยๆหยดน้ำลายของเธอด้วยฝ่ามือของเขา2-3หยด ดื่มหรือไม่ดื่มนี่เป็นปัญหาเย่เหลียงจำคำพูดของซินจี้เต๋อได้ ซินยี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตก่อนหน้านี้เขาอุทิศตนเพื่อค้นคว้าเรื่องยาพิษแต่ในที่สุดเขาก็ลองยาและเสียชีวิตนี่คือวิญญาณชนิดหนึ่ง เย่เหลียงคิดว่าเขาสามารถเรียนรู้จากมันได้แต่การดื่มน้ำลายของหญิงชรานั้นเล็กน้อย ขณะที่เขาลังเลงูสีขาวขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขาก็ลืมตาขึ้น หนุ่มอยากได้พลังให้อะไรตัวหรือวิญญาณเย่เหลียงแทบคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความตกใจ เขามองดูงูสีขาวที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างตะลึงงันแต่ทันใดนั้นก็ตระหนักว่าสิ่งนี้ดูเหมือนจะตื่นขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ล้มลงอีกครั้ง ฝันเหรอเย่เหลียงรู้สึกงงงวยเล็กน้อยแต่หลังจากชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียแล้วเขายังกลืนน้ำลายเล็กน้อยในคราวเดียว ไม่มีทางโมเมนตัมของงูขาวที่ตื่นขึ้นเมื่อครู่นี้แข็งแกร่งเกินไป เย่เหลียงเกือบปัสสาวะกางเกงของเขาเพราะคำพูดของเธอแน่นเมื่อพลังแบบนี้โจมตีเขาจริงๆเย่เหลียงก็ไม่สามารถต้านทานได้ แม้ว่าเขาจะสามารถทำงานให้เสร็จได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น เย่เหลียงไม่ใช่คนที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเขาบังคับเข้าไปในถ้ำหลงตี้ดังนั้นจึงไม่มีข้อสรุปว่าอสรพิษขาวอมตะจะโจมตีเขาหรือไม่แต่เย่เหลียงเชื่อว่าตราบใดที่เขาทำการทดสอบของอสรพิษขาวอมตะก่อนเวลาอันควรอย่างหลังก็จะเป็นไปตามธรรมชาติเมื่อรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเขาเขาจะปลอดภัย ใช่ผู้แข็งแกร่งไม่กลัวความยากลำบากนับประสาผู้หญิงคนหนึ่งเย่เหลียงคำรามแต่สกปรกออกไปจากงูขาวตัวใหญ่ เป็นผู้หญิงธรรมดาอะไรอย่างนี้ทันทีที่เย่เหลียงจากไปนางฟ้างูขาวที่หลับไหลก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ข้าจะกินเจ้าโดยตรงแต่เพื่อเห็นแก่คำพูดของเจ้าข้าจะให้โอกาสเจ้าฉันหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังงาช้าง งูขาวเยาะเย้ยและพูดว่าเธอแข็งแกร่งแต่ก็เป็นผู้หญิงด้วย นินจาส่วนใหญ่ที่นี่ในอดีตเป็นอัจฉริยะและมีคนที่ทรงพลังยิ่งกว่าเย่เหลียงแต่คนเหล่านี้ไม่สามารถออกจากระดับที่3ได้เลย สรุปคือกินนางฟ้างูขาวกินแม้ว่าคุณจะเป็นอัจฉริยะที่ทรงพลังคุณไม่มีโอกาสแม้แต่จะเริ่มต้นระดับคุณจะออกจากดราก้อนคาเฟิลได้อย่างไร พลังของอัจฉริยะในอดีตนั้นแข็งแกร่งมากแต่พวกเขาก็สร้างปัญหาร่วมกันนั่นคือการเอาใจนางฟ้างูขาว นี้เป็นจริงขัดกับสามัญสำนึกอย่างที่ทุกคนรู้ผู้หญิงไม่คุ้นเคยเลยหากคุณปฏิบัติต่อเธอดีขึ้นเล็กน้อยเธอจะดันจมูกไปที่ใบหน้าของเธอแม้ว่านางฟ้างูขาวว่าจะเป็นงูแต่เธอก็เป็นผู้หญิงด้วย อัจฉริยะเหล่านั้นถูกเธอดูหมิ่นโดยธรรมชาติเพราะพวกเขาพอใจกับนางฟ้างูขาวแต่แนวทางความเป็นชายของเย่เหลียงจับหัวใจของงูขาวได้ในทันที ถึงจะเป็นหญิงชราก็ยังหน้าแดง เย่เหลียงที่อยู่ตรงกลางห้องสังเกตเห็นอาการจางๆซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุของพิษบล็อกเกอร์ของหนังสือต้นฉบับล้มลงเพราะพิษนี้และเห็นอดีตสหายพูดจาไม่ดีกับเขา ประเทศเกาะเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับพันธมิตรดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะยอมรับคำหยาบคายเช่นนี้ แต่เย่เหลียงกลับแตกต่างออกไป โอตาคุจะมีเพื่อนได้ยังไง เขากลัวการอยู่คนเดียว เย่เหลียง เย่เหลียงตื่นได้แล้ว ทันใดนั้นเย่เหลียงก็พบว่ามีคนกำลังสั่นหลัง และเขาก็เหลือบไปมองอย่างไม่รู้ตัว มันคือต้าเชวัน อะไรอะไรเหรอ เย่เหลียงตอบอย่างเย็นชา เป็นคติประจำใจของเย่เหลียงที่จะบังคับให้แสร้งทำเป็นถึงที่สุด เมื่อเห็นเขาเช่นนี้โอเชมารุก็ตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด เย่เหลียงไปเตะบอลกันเถอะโอโตวอโถวอรอเราอยู่แล้ว เล่นฟุตบอล เย่เหลียงรู้สึกสับสนเล็กน้อย ฟุตบอลเป็นสิ่งที่มาจากชาติก่อนของเย่เหลียง แม้ว่าจะมีฟุตบอลอยู่จริงแต่หลังจากที่บล็อกเกอร์หันมาลมพัดมาทุกวันและโห่ร้องทำสงคราม โดยธรรมชาติแล้วไม่มี แต่ไม่สำคัญเย่เหลียงกังวลอีกประเด็นหนึ่ง โอเชมารุจับมือฉันแล้วกรุณาเรียกฉันให้ไปเล่นฟุตบอล มีอะไรแปลกๆในโลกนี้ ดวงตาของเย่เหลียงเบิกกว้างเช่นเดียวกับที่เช่นลูโอเทียนเจิ้งโผล่ออกมา บูม แดดวันที่อยู่ข้างหน้าเขาถูกกระแทกด้วยกำแพงอากาศที่มองไม่เห็นก่อนที่เขาจะตอบสนอง เป็นอะไรไปนายเห็นฉันได้ยังไง กรีดแล้วกลายเป็นงูสาวตายคาพื้น ดวงตาของนางฟ้างูขาวขยับไปไกล เจ้าตัวเล็กคนนี้ช่างน่าสนใจเผชิญหน้ากับคนที่ลึกซึ้งที่สุดและสิ่งที่เขาโปรดปราน เขาคาดเดาไม่ได้เขาเป็นอัจฉริยะจริงๆ นางฟ้างูขาวอุทาน ภาพลวงตาเหล่านี้จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติตามความคิดภายในของคู่ต่อสู้ ตัวอย่างเช่น งานอดิเรกของคนคนหนึ่งคือการเป็นโฮคาเงะและคนที่ประทับใจคือพ่อของเขา ภาพลวงตาของงูสาวจะกลายเป็นและพ่อจับมือเขาเข้าร่วมพิธีราชาภิเษกของนารูโตะ เดิมนี้เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลมาก แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเย่เหลียง งานอดิเรกของเย่เหลียงคือฟุตบอลและคนที่ประทับใจคือแดเทมารุท้ายที่สุดเขาเป็นบอสตัวแรกที่เขาพบหลังจากข้ามไป ลึกซึ้งมาก มายามายาสาวงูจึงกลายเป็นโอเชมารุดึงมือไปเตะบอลคุณยายของฉันมีหลุมในการทดสอบถ้ำหลงดีนี้ เย่เหลียงเห็นรุ่นที่สามที่กำลังเดินไปหาเงินของตัวเอง ซารุโตบิเฉือนก้นอ้วนของเขาและเป่าเข้าหูอย่างกรุณา แขกคุณต้องการดูแลสุขภาพหรือไม่ อยากให้คุณยายมีสุขภาพที่ดี เย่เหลียงตะโกนอีกครั้งงูสาวอีกคน ต่อไป ถั่วแดงอุ้มเด็กปรากฏตัว ต่อไป อย่าแม้แต่ลูกของคุณเอง คุณโหดเหี้ยมคุณไร้ยางอายและคุณกำลังสร้างปัญหาโดยไม่มีเหตุผล คุณไม่ได้โหดเหี้ยมไร้ยางอายและไร้เหตุผล เย่เหลียงตอบอย่างอ่อนแรง ตด เจ้าช่างโหดเหี้ยมไร้ยางอายและก่อปัญหาอย่างไร้เหตุผล วนซ้ำที่นี่นับครั้งไม่ถ้วน เซินหลัวเทียนเจิ้ง เย่เหลียงทนไม่ไหวจริงๆที่จะเริ่มแต่วงจรก็มากเกินไป ผู้หญิงอีกคนปรากฏตัวขึ้น มิสฉางภูจากร้านยิวนูเดิล งูสาวเห็นว่าเวลาของเย่เหลียงในการฆ่าถั่วแดงนั้นยาวนานกว่าอย่างเห็นได้ชัดและเธอก็เห็นจุดอ่อนของเย่เหลียงซึ่งเป็นผู้หญิง เหลียงเหลียงคุณกินบะหมี่ไหมฉันจะให้คุณกินด้านล่าง ม้วน เซินหลัวเทียนเจิ้ง ระเบิดสัตว์หาง โลกระเบิดสู่ท้องฟ้า ราโชมอน3คน นินจาระดับ S นับไม่ถ้วนของเย่เหลียงถูกโยนใส่เธอและถึงแม้จะโกรธเขาก็ใช้นินจาที่เขาไม่รู้ เป็นไปได้ยังไงนี่ไม่ใช่งานอดิเรกของคุณ งูสาวกรีดร้องและนางฟ้างูขาวที่อยู่ห่างไกลก็แปลกใจเล็กน้อยเช่นกัน ภาพลวงตาเหล่านี้มีพื้นฐานมาจากหัวใจของเย่เหลียงเย่เหลียงผู้ชื่นชอบบะหมี่ราเมงหนีไม่พ้นการคว่ำบาตรด้านล่าง นี่เป็นการดูถูกฉัน ฉันไม่กินกับผู้หญิง เย่เหลียงร้องด้วยความตกใจ ย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ใช่ลูกผู้ชาย เมื่อเห็นว่าภาพลวงตาทั้งหมดไม่ได้ผลกับเย่เหลียง นางฟ้างูขาวจึงยากต่อการจัดการเล็กน้อย อันที่จริงรากฐานนะคะองค์การทดสอบนี้คือการดูว่าผู้สมัครสามารถหลบหนีจากอาการประสาทหลอนได้อย่างไรหลังจากตกลงไปในภาพหลอน แต่ปัญหาของเย่เหลียงนั้นร้ายแรง เขาจับภาพลวงตาไม่ได้เลยแล้วจะหนีจากมายาได้อย่างไร นางฟ้างูขาวสงสัยชีวิต ไม่ใช่ว่าเธอไม่เก่งเรื่องมายาแต่ว่าเธอมีพนักงานไม่พอ ไม่มีทางการทดสอบนี้เป็นสาวงูมากเกินไป คุณบอกว่าคุณต้องสอบคุณค่าผู้ตรวจสอบในระดับหนึ่งแล้วค่ะอีกครั้ง แม้ว่าลองดีดงจะมีงูสาวจำนวนมากแต่คุณก็ไม่ได้ที่จะฆ่ามันแบบนี้อสรพิษขาวอมตะรู้สึกเป็นทุกข์อย่างมากและหลังจากการประเมินทางจิตนับครั้งไม่ถ้วนเธอตัดสินใจต่อสู้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าเย่เหลียงจะแข็งแกร่งเพียงใดนางก็ไม่ใช่ศัตรูของนางพญางูขาว สามีคะคุณต้องการฉันไหมหญิงต่างชาติที่รักใคร่สัมผัสเย่เหลียง เย่เหลียงตกใจเขารู้โดยธรรมชาติว่าผู้หญิงคนนี้ยังคงเป็นงูขาวแต่คราวนี้เขาทำไม่ได้อีกต่อไป เพราะผู้หญิงคนนี้กลายเป็นดาราดังในชาติก่อนดีลี่บาบ้า เป็นไปได้ยังไงงูสาวพวกนี้รู้ความทรงจำชาติก่อนของฉันได้ยังไงเขารู้สึกประหลาดใจ ความทรงจำในอดีตเป็นรากเหง้าของเย่เลียงและเป็นสิ่งเดียวที่เย่เลียงไม่ต้องการบอกคนอื่นเมื่อเจอเรื่องแบบนี้เขาไม่มีความคิดอื่นนอกจากตกใจ ไม่แม้ว่าเธอจะเป็นดิลิบาบ้าเธอต้องถูกแฮกให้ตาย ดวงตาของเย่เหลียงเป็นสีแดงและเขากำหมัดหลังจากการต่อสู้ระหว่างสวรรค์กับมนุษย์ เทพสายฟ้าฟลายเซินลั่วเทียนเจิ้งนี่เป็นกลอุบายและเป็นทักษะที่ดีที่สุดของเย่เหลียงในตอนนี้ เป็นไปได้ยังไงนางพญางูขาวตกใจเธอเห็นเย่เหลียงหายตัวไปจากสถานที่นั้นทันทีและตระหนักได้ทันทีว่ามันผิดเธอล้อมรอบร่างกายของเธอทันทีด้วยจักระตามธรรมชาติจากนั้นเธอก็ถูกเขย่าโดยชิลูโอเทียนเจิ้งและบินออกจากวัง ตายต้องตายเนื่องจากการบุกรุกของสารพิษและความโกรธเย่เหลียงไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เทคนิคสลายกระสุนอสูรหางครั้งนี้เป็นการไล่ล่าโจมตีเดิมทีต้องชาร์จระเบิดสัตว์หางแต่ภายใต้พรแห่งความโกรธเย่เหลียงไม่ได้เล็งเลยดังนั้นเขาจึงปล่อยมันในไม่กี่วินาที เมื่อรู้สึกว่าถูกโจมตีอย่างหนักอีกครั้งข้างหลังเขางูขาวอมตะไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไป ทำอะไรนะออกมาช่วยสิเธอออกคำสั่งแอร์และงูสาวทั้งหมดที่อยู่รอบๆก็พุ่งเข้าหาเย่เหลียง แม้ว่าผู้หญิงเหล่านี้จะไม่ค่อยรู้เรื่องนินจูตอสื่อมากนักแต่พวกเขาก็ถูกงูตัวใหญ่แปลงร่างทันใดนั้นถ้ำลองที่ทั้งหมดก็เต็มไปด้วยงูใหญ่สีขาวจำนวนนับไม่ถ้วน อย่าให้ใครรู้นะบ้าจริงเย่เหลียงตาแดงรีบใช้มีดผ่าตัดจักระ แม้ว่าเคล็ดลับนี้จะอ่อนมากแต่หลังจากการเพิ่มประสิทธิภาพนับไม่ถ้วนมันก็เทียบได้กับดาบจริงอยู่แล้ว เฉียงเฉียงมีดผ่าตัดฟาดลงบนตาชั่งของพญานาคและเสียงแหลมก็ดังขึ้นตามมาด้วยเลือดพุ่งกระฉูด คนดีดูเหมือนว่าเขาจะบ้าเพราะพิษงูบุกเด็กคนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นนินจาที่แข็งแกร่งเขาจะใช้นินจาระดับ S จำนวนมากได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้นางฟ้างูขาวรู้สึกสับสนเล็กน้อย เพราะเธอหายใจเข้าลมหายใจของเธอก็โล่งใจในเวลานี้และการโจมตีครั้งต่อไปของเย่เลียงก็ทำให้เธอประหลาดใจเช่นกัน นินจาระดับ S ดั้งเดิมนั้นจริงๆแล้วไม่เพียงเพราะพลังอันยิ่งใหญ่ของมันเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเพราะมันยากว่าที่จะเรียนรู้มากกว่าคนอื่นๆแม้แต่นินจาระดับ S ธรรมดาก็ยังต้องใช้เวลาหลายปีหรือ10ปีกว่าจะสำเร็จเช่นเดียวกับเทพเจ้าสายฟ้าแห่งวอเตอร์เกตเขาใช้เวลาหลายปีกว่าจะสำเร็จโดยอิงจากการพัฒนารุ่นที่2ของอ วอเตอร์เกตยังคงเป็นอัจฉริยะในเรื่องราวของพายุแต่อัจฉริยะของเย่เหลียงในระดับนี้ค่อนข้างน่ากลัว ดูเหมือนว่าเราต้องกำจัดพิษงูของมันก่อนมิฉะนั้นเราจะตายในหลงดีตรงนางฟ้างูขาวเปลี่ยนตาและมีแผนบางอย่าง อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบเช่นเย่เหลียงได้รับการยอมรับจากเธอโดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นอดีตเคยผ่านภาพลวงตาของเธอมาก่อนในถ้ำลองดี้ทั้งหมดภาพลวงตาของ White Snake Immortal นั้นแข็งแกร่งที่สุดโดยธรรมชาติหากเธอมองเห็นภาพลวงตาของเธอเขาจะผ่านระดับที่3โดยธรรมชาติ อสรพิษขาวอมตะถ่มน้ำลายใส่มือของเขาจากนั้นจึงเข้าไปใกล้เย่เหลียงอย่างรวดเร็ว เซียนฟาไปจี้จืองูยักษ์ในจินตนาการสีแดงปรากฏขึ้นในหูของเย่เหลียงจากอากาศบาง กฎอมตะคือความหมายสูงสุดของสัตว์พลังจิตและบรรพบุรุษสูงสุดของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3จะใช้ศิลปะนางฟ้าประเภทนี้ที่เกินความอดทนธรรมดา เสียงดังเย่เหลียงปิดหูทันทีเทคนิคของไปจีคือการสั่นอากาศโดยรอบผ่านเสียงทำให้กระดูกของคู่ต่อสู้สั่นสะเทือนหมอดูคนเดิมใช้เทคนิคนี้เพื่อกักขังการกระทำของนางเอก เย่เหลียงขยับไม่ได้งูขาวอมตะเอนตัวเข้ามาทันทีเธอมีรูปร่างเหมือนงูและกระดูกของเธอเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดดังนั้นวิธีการอมตะนี้จึงไม่มีผลกับสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนงู เมื่อสัมผัสที่หลังของเย่เหลียงเขารีบยัดของเหลวสีเขียวจากฝ่ามือเข้าไปในปากของอดีต เย่เหลียงล้มตัวลงนอนหมดสติ ในเวลานี้ถ้ำหลงที่ถูกทำลายโดยเย่เหลียงด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสมชีลูโอเทียนเจิ้งจำนวนนับไม่ถ้วนและเทลบีสเตจจำนวนนับไม่ถ้วนแม้ว่าพื้นที่จะใหญ่โตแต่ก็มีรอยแผลเป็นในเวลานี้เช่นกัน แม้แต่วังเดิมก็ไม่มีอยู่แล้ว บรรพบุรุษผู้ชายคนนี้ทำลายวังมังกรของเราทำไมต้องช่วยเขาด้วย ใช่ เป็นการดีที่คนแบบนี้จะตายไม่มีค่า งูสาวที่อยู่รอบๆพูดอย่างดุเดือดในทันที พอแล้ว ชายชราฉันมีแผนของฉันเองอสรพิษขาวอมตะล่าถอยทุกคนและค่อยๆวางร่างของเย่เหลียงลงบนโต๊ะหินที่เขาเคยอาศัยอยู่ ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเจ้ามันน้อยเรียนวิชานินจูสึที่ไหน นิสัยเสียจริงๆ เธอมองไปที่เย่เหลียงอย่างเย็นชาแต่ทันใดนั้นการแสดงออกของเธอก็สงบลง ฉันได้ยินมาว่าเหมียวมู่ซานเพิ่งยอมรับลูกชายในตำนานของโชคชะตา ฉันอยากจะดูว่าลูกศิษย์ของเขาเก่งหรือลูกศิษย์ของฉันยอดเยี่ยม เจ้าโชคดี นางฟ้าอสรพิษขาวปลุกเย่เหลียงอย่างช้าๆและจากนั้นก็เริ่มสอนให้เขาเป็นอมตะ เวลาผ่านไป คำสอนนี้3 ปี หมู่บ้านโคโนฮะในปีนี้ได้เข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อม สงครามนินจาครั้งที่3เพิ่งจบลง โคโนฮะควรหยุดพักแต่ภัยพิบัติที่ตามมานั้นท่วมท้นจริงๆ ซารุโทบิฮิโตชิมองดูรายงานบนโต๊ะด้วยสีหน้าขมวดคิ้ว จิ้งจอกปีศาจเก้าหางกำลังจะเข้าไปในหมู่บ้านเร็วๆนี้หรือไม่ประนาม ใครเป็นคนควบคุมมันสัตว์หางไม่สามารถโจมตีมนุษย์ได้โดยไม่มีเหตุผล รีซานโกรธมาก ในช่วง3 ปีที่ผ่านมามีหลายสิ่งเกิดขึ้นมากเกินไปและเย่เหลียงก็หายตัวไปในทันใด จากนั้นสงครามก็เริ่มขึ้นในทันทีและชายสวมหน้ากากแปลกๆก็โจมตีหมู่บ้าน ตามคำกล่าวของโบเฟงทุยเมนผู้ต่อสู้กับเขาชายสวมหน้ากากคนนี้แข็งแกร่งและนินจาหนีไฟนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง หากเขาไม่ปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาสักเล็กน้อยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาจะสูญเสียวอเตอร์เกตตอนนี้เป็นรุ่นที่4ของโฮเกตและแม้แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าไม่สามารถเอาชนะมันได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของชายสวมหน้ากากนี้ช่างน่าสะพรึงกลัว